สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมไทยลีก นัดที่ราชบุรี FC เปิดบ้านเฉือนสุโขทัย FC ไปแบบหืดจับมากๆ 1-0
ใช่เลยครับ หืดจับจริง ๆ ซึ่งถ้าใครดูแค่สกอร์เนี่ยอาจจะคิดว่าเกมมันสูสีมาก
ใช่ค่ะ 1-0 เอง
แต่พอไปดูสถิติเบื้องหลังแล้ว ต้องบอกว่ามันเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ
คนละเรื่องเลยจริงๆ
ครับ เพราะประตูเดียวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากลูกจุดโทษด้วยซ้ำแถมยังเป็นช่วงทดเจ็บครึ่งแรกอีกต่างหาก มันเลยสะท้อนภาพชัดมากว่าเกมรุกของราชบุรีเนี่ยมันฝืดขนาดไหน
ทั้งที่โอกาสเข้าทำนี่เยอะมากจริงๆนะคะ
เยอะมากๆครับ
ผลการแข่งขันที่ชนะแค่ประตูเดียวเนี่ยแหละค่ะที่มันซ่อนความจริงไว้ว่าราชบุรีเนี่ยเหนือกว่าแบบคนละชั้นเลยในเชิงสถิติ
ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า การครองบอลราชบุรีทำไปถึง 65%
โห เยอะมาก สุโขทัยมีแค่ 35%เองค่ะ เรียกว่าบอลอยู่กับฝั่งเจ้าบ้านเป็นส่วนใหญ่เลย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือตัวเลขที่มันบอกคุณภาพของเกมรุกจริงๆ นั่นก็คือค่า XG หรือ expected goals ค่ะ
ค่า XG นี่สำคัญมากเลยนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ใช่ค่ะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ ค่า XG เนี่ยมันคือตัวเลขที่บอกคุณภาพของโอกาสยิงในแต่ละครั้ง ว่าจังหวะนั้นๆ มีโอกาสเป็นประตูมากน้อยแค่ไหน
ไม่ใช่แค่การนับว่ายิงเยอะอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเกมนี้ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมาก ราชบุรีมีค่า XG สูงถึง 2.71
โห 2.71
ในขณะที่สุโขทัยมีแค่ 0.60 เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห 2.71 นี่มันคือเรื่องใหญ่เลยนะ แปลว่าถ้าดูจากคุณภาพโอกาสทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ราชบุรีควรจะยิงได้เกือบ 3 ประตูด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ เกือบ 3 ลูกเลย
แต่ผลที่ออกมาคือได้ลูกเดียวแถมยังมาจากจุดโทษอีกต่างหาก มันเกิดอะไรขึ้นในสนามกันแน่ครับ ทำไมโอกาสเยอะขนาดนี้ถึงเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของปัญหาในเกมนี้เลย นอกจากค่า XG แล้วยังมีอีกสถิติที่ตอกย้ำเรื่องนี้คือ โอกาสทองหรือ Big Chances
ครับ
ราชบุรีสร้างได้ถึง 3 ครั้ง แต่สุโขทัยคือศูนย์ไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว การสร้างโอกาสได้ขนาดนี้แต่จบสกอร์ไม่ได้ มันชี้ไปที่ปัญหาความเด็ดขาดในแดนหน้าอย่างที่โค้ชหยงวรวุฒิศรีมะคะพูดไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ
ที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกม
ใช่ค่ะว่าทีมยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย
แล้วถ้าเราเจาะไปที่ตัวผู้เล่นล่ะครับ ใครคือคนที่พลาดโอกาสทองเหล่านั้นไป มันเป็นปัญหาที่ตัวบุคคล หรือเป็นภาพรวมของทีมที่จังหวะสุดท้ายมันไม่ลงตัวกันแน่
ถ้าจะให้ชี้เป้าไปที่คนใดคนหนึ่งก็คงจะเป็นเนเกบาค่ะ เขาเป็นคนที่สร้างโอกาสสำคัญหรือ Big Chances ให้กับทีมมากที่สุดในเกมนี้เลยนะ ถึง 2 ครั้ง
อ๋อ คนนี้เอง
อาจจะน่าเสียดายที่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เลยสักครั้ง ซึ่งมันทำให้เราต้องคิดต่อนะคะว่า นี่เป็นแค่วันที่โชคไม่ดี หรือเป็นปัญหาเรื้อรังเรื่องการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายที่ทีมต้องรีบแก้ไข ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์กันจริง ๆ จัง
น่าคิดมากครับ เพราะการมีนักเตะที่สร้างโอกาสได้เก่งถือเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นเป็นประตูไม่ได้ สุดท้ายมันก็ไม่มีความหมาย ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้
ๆ อืม
ที่กลายเป็นว่าต้องพึ่งเทคโนโลยีอย่าง VAR มาเป็นตัวตัดสิน ทั้งๆที่มีโอกาสจาก Open Play ทั้งมากมาย
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นเรื่อง VAR นี่น่าสนใจมาก เพราะมันเข้ามามีบทบาทชี้ขาดผลการแข่งขันถึง 2 ครั้ง 2 คราเลยทีเดียว
งั้นเรามาเริ่มที่เหตุการณ์แรก ซึ่งเป็นที่มาของประตูชัยกันก่อนเลยดีกว่าครับ นาทีที่ 45 plus 8 ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกที่ยาวนานมาก
นานจริง ๆ ค่ะจังหวะนั้น
บรรยากาศในสนามตอนนั้นตึงเครียดสุดๆ เกมหยุดไปพักใหญ่เลยเพราะผู้ตัดสินต้องไปเช็คจอ VAR ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ทุกคนรอดู
ก่อนจะวิ่งกลับมายืนยันว่าทิติทุมพรของสุโขทัยทำแฮนด์บอลในเขตโทษจริง ๆ แล้วก็เป็นเดนิลสันจูเนียร์ที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปอย่างเยือกเย็น เป็นประตูเดียวของเกมนี้
ในเชิงแท็กติกแล้วการได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก แบบนี้มันส่งผลทั้งจิตวิทยาอย่างมหาศาลเลยนะคะ
ครับ เปลี่ยนเกมเลย
มันเปลี่ยนแผนการเล่นของทั้งสองทีมในครึ่งหลังไปเลย ราชบุรีที่อึดอัดมาตลอดพอได้ประตูนำปุ๊บก็สามารถลงมาเล่นครึ่งหลังด้วยความผ่อนคลายมากขึ้น คุมเกมได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องเร่งเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ส่วนสุโขทัยที่ตั้งรับมาอย่างดีเกือบจะหมดครึ่งแรกอยู่แล้ว มาเสียประตูแบบนี้ก็คงเสียสมาธิไปพอสมควรเลย
ใช่ครับ แล้วความดราม่าของ VAR มันยังไม่จบแค่นั้น พอมาถึงครึ่งหลังนาทีที่ 58 มีอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกือบจะปิดเกมนี้ไปแล้ว
จังหวะนั้นแฟนบอลราชบุรีในสนามเฮกันลั่นเลยนะคะ
ใช่ครับเนื้อเอ็นจีว่ายิงประตูที่ 2 เข้าไปตุงตะข่ายอย่างสวยงาม แต่แล้วเสียงนกหวีดจาก VAR ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง
อีกแล้ว
สุดท้ายผู้ตัดสินก็ริบประตูคืนเพราะมองว่าซิดเคลไปทำฟาวล์ในจังหวะก่อนหน้า
จังหวะนี้แหละค่ะ คือผลของการปิดเกมไม่ได้ พอมีโอกาสทองจาก Open Play แล้วทำไม่ได้ สุดท้ายพอจะมาได้ประตูที่ 2 เพื่อความสบายใจก็ดันมาถูกริบไปอีก
ครับ
มันทำให้เกมที่ควรจะขาดไปแล้วที่ 2-0 กลับมาแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่ 1-0 เหมือนเดิม แล้วมันก็เปิดโอกาสให้สุโขทัยยังมีความหวัง
ยังสู้ต่อได้
ใช่ค่ะ ยังสู้ต่อจนถึงนาทีสุดท้าย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นและเสี่ยงมากสำหรับทีมนำ
ซึ่งการที่สุโขทัยยังอยู่ในเกมได้จนถึงท้ายที่สุดเนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่การที่ราชบุรียิงทิ้งยิงขว้างอย่างเดียวนะครับ แต่เราต้องให้เครดิตเกมรับของพวกเขาด้วย โดยเฉพาะคนที่เป็นด่านสุดท้าย
อ๋อ
ที่ทำงานหนักที่สุดในสนามในวันนั้นเลยก็ว่าได้
น่าสนใจมากค่ะ ปกติแล้วเกมที่ทีมหนึ่งบุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียวแบบนี้ ถ้าจะให้เลือก Man of the Match คนส่วนใหญ่ก็คงมองไปที่กองหน้าหรือกองกลางของทีมที่บุกใช่ไหมคะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
และที่น่าแปลกใจกว่านั้น คือเป็นผู้รักษาประตูของฝั่งที่ชนะด้วย
ใช่เลยครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของราชบุรีในเกมนี้ คือกำพลปฐมอัคคกุล ซึ่งได้เรตติ้งไปสูงถึง 8.1 สูงที่สุดในสนามเลย
โห 8.1
ครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากนะ 1 คือ แม้สุโขทัยจะมีโอกาสยิงรวมแค่ 10 ครั้ง และไม่มี Big Chances เลย แต่ทุกลูกที่ยิงมันอันตรายพอที่จะต้องให้กำพลออกแรงเซฟสวยๆ หลายครั้งเหมือนกัน
อืม
มันสะท้อนว่าแนวรับของราชบุรียังมีช่องให้เจาะอยู่บ้าง ไม่ได้สมบูรณ์แบบซะทีเดียว
ถูกต้องค่ะ การที่ผู้รักษาประตูทีมที่ครองบอล 65%ได้เป็น Man of the Match มันคือสัญญาณเตือนเล็กๆ เลยว่าถึงจะคุมเกมได้ แต่ก็ยังมีจังหวะที่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ลุ้นอยู่เรื่อยๆ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องให้เครดิตผู้รักษาประตูของสุโขทัยแบบเต็มๆเลยนะคะ กิติพันธ์แสนสุข
โอ้โห คนนี้แน่นอนเลย
คนนี้ถ้าไม่ได้เขาสกอร์อาจจะไม่ได้จบที่ 1-0 แน่นอนค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ กิติพันธ์ต้องเจอกับการยิงของราชบุรีถึง 22 ครั้ง เข้ากรอบไป 6 ครั้ง โดยเฉพาะในครึ่งหลังนี่มีจังหวะซูเปอร์เซฟหลายหนมาก
จำได้เลยค่ะ มีลูกยิงจ่อๆ
ใช่ครับ ผมจำได้เลยมีลูกหนึ่งที่กองหน้าราชบุรีได้ยิงจ่อๆในกรอบเขตโทษแล้ว แต่กิติพันธ์ยังไวพอที่จะพุ่งปัดออกไปได้แบบเหลือเชื่อ จังหวะแบบนี้แหละครับที่มันทำให้เพื่อนร่วมทีมสุโขทัยยังมีใจสู้ต่อ
เพราะรู้ว่าข้างหลังยังมีคนที่ไว้ใจได้อยู่
ถูกต้องครับ
ถ้าเรามองในมุมของแท็กติก ราชบุรีมาในระบบ 4-2-3-1 ที่เน้นการครองบอลและสร้างโอกาสจากแดนกลาง ซึ่งก็ทำได้ดีตามที่สถิติ XG มันฟ้อง
ครับทำได้ดีมากในการสร้างโอกาส
แต่พอไปถึงจังหวะสุดท้ายกลับไม่มีประสิทธิภาพ ส่วนสุโขทัยมาในระบบ 4-4-2 ที่เน้นตั้งรับให้แน่น แล้วรอสวนกลับเร็ว ซึ่งก็เป็นไปตามที่โค้ชยงกังวลเรื่องความเร็วของจอห์นบัตโจก่อนเกมเป๊ะเลย
ใช่ครับ
แม้บาโจจะทำประตูไม่ได้ แต่ก็ปั่นป่วนแนวรับราชบุรีได้หลายครั้งจนกำพลต้องออกแรงเซฟนั่นแหละค่ะ
จริงครับ แม้สุโขทัยจะมีสถิติการทำประตูเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีนัก เฉลี่ยแค่ 0.4 ประตูต่อนัด แต่เกมรับของพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงวินัยที่ดีมาก
อืม เห็นด้วยค่ะ
การที่ต้องมาเจอกับเกมบุกที่หนักหน่วงของราชบุรี แล้วเสียไปแค่ลูกเดียวจากจุดโทษ ถือว่าพวกเขาทำหน้าที่ในเกมรับได้ตามเป้าหมายแล้ว
สรุปแล้วชัยชนะนัดนี้ของราชบุรีมันเหมือนเหรียญสองด้านเลยนะคะ
ครับ เป็นยังไงครับ
ด้านหนึ่งคือการได้ 3 แต้มสำคัญที่ส่งให้พวกเขาขยับขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงชั่วคราวด้วยคะแนน 26 แต้ม ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมาก แต่เหรียญอีกด้านหนึ่งมันก็สะท้อนปัญหาที่น่ากังวลออกมาอย่างชัดเจน
มีประเด็นอะไรบ้างครับที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ
หลักๆ เลยก็คือ 3 ข้อค่ะ ข้อแรกคือชัยชนะที่ไม่น่าประทับใจ มันคือชัยชนะที่เกิดจากปัญหาความไม่เฉียบคมในเกมรุกอย่างรุนแรง
ครับ
การมีค่า XG สูงถึง 2.71 แต่ทำได้แค่ประตูเดียวจากจุดโทษ มันคือการบ้านชิ้นใหญ่ที่ต้องรีบกลับไปแก้ไขโดยด่วน ถ้ายังหวังจะยืนระยะในกลุ่มหัวตารางต่อไป
อันนี้เรื่องใหญ่
ข้อ 2 คือบทบาทของ VAR ที่กลายเป็นพระเอกของเกมไปซะอย่างนั้น มันแสดงให้เห็นว่าทีมยังไม่สามารถควบคุมชะตาของตัวเองได้100%ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมาตัดสินเกม
ครับ
แล้วข้อสุดท้ายคือ ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่ง ที่กลายเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สกอร์ไม่ห่างอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งมันก็ตอกย้ำปัญหาในข้อแรกนั่นเอง
ชัดเจนมากครับสำหรับผลกระทบในภาพรวม 3 แต้มนี้มันมีความหมายกับราชบุรีมากจริง ๆ ในแง่ของอันดับตารางคะแนน พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในบ้านที่ไว้ใจได้
ใช่ค่ะ
แต่การบ้านเรื่องการจบสกอร์นี่แหละ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลนี้ ส่วนทางสุโขทัยแม้จะไม่มีแต้มกลับบ้านอย่างที่โค้ชโดนัทตั้งเป้าไว้
อืม
แต่การต่อสู้กับทีมหัวตารางที่เหนือกว่าได้ขนาดนี้ และเสียไปเพียงประตูเดียวจากจุดโทษ มันก็แสดงให้เห็นถึงเกมรับที่มีวินัยและไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ เลย
สู้ได้ดีมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ พวกเขายังคงรั้งอันดับ 9 ด้วยคะแนน 15 แต้มตามเดิม แต่ได้บทเรียนและประสบการณ์ที่ล้ำค่ากลับไปแน่นอนครับ
ก็หวังว่าสิ่งที่เราได้วิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังนะคะ และแน่นอนถ้าหากคุณมีผลงานที่อยากให้เรานำมาพูดคุยและให้ข้อเสนอแนะแบบนี้อีก ก็สามารถส่งกลับเข้ามาให้เราได้เสมอค่ะ